สวัสดีค่ะแม่บ้านพาเพลินนะคะ วันนี้เรามาเดินกันที่ตลาดซีฟู้ดหาดราไวย์ค่ะ ร้านมุกมณีนะคะ ที่เขาติดอยู่ทางริมถนนใหญ่ค่ะ เขาย้ายเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะ ริมทะเลเลย จะเป็นสองฝั่งค่ะ ติดกันเลย ฝั่งห้องแอร์กับฝั่งริมทะเลนะคะ ช่วงนี้ร้านก็แบบเปิดกันเยอะมากเลยค่ะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะคะ พวกคาเฟ่อะไรแบบนี้ตามริมทะเลก็เปิดกันเยอะมากๆเลยค่ะ เมื่อวันเสาร์แม่แพงมานะ คนเยอะมาก น่าจะเป็นหยุดยาวคนเลยเยอะนะคะ วันนี้ก็ปกตินะ ร้านเหมือนเขาทำใหม่กันหลายร้านมากเลยนะคะ อันนี้ถุงเท่าไหร่อะคะ
200จ้า
200แล้วหอยนางรมอะคะ
100
100มีเครื่องเคียงอะไรให้หมดเลย
50จ้า
อันนี้มุกมานีอีกสาขาหนึ่งนะคะ ที่อยู่ตรงกลางซอย ปูดำนี่ขายยังไงอะคะ
โล500พี่
โลละ 500
ครับผมตัวใหญ่ก็ประมาณ2ตัวโลฮะ
2ตัวโล
ครับถ้าตัวเล็กประมาณ2ตัวก็ประมาณ8 ขีดฮะ
แล้วปลาหมึกเนี้ยค่ะ
หมึกนี่โล300อันนี้โล200 ครับผมหมึกหอมครับ
อันนี้หมึกอะไรคะ หมึกหอม
ครับผม สดเลยครับ
โลเท่าไหร่นะคะ
โล300 ฮะ
โล 300
ครับผม หมึกกล้วยก็มีนะพี่โล200
อันนี้ค่ะ
โล2,800ครับ
โล2,800ตัวใหญ่มาก
ต้องขายไหม
หอยแครง อันนี้หอยแครงโลเท่าไหร่คะ
อันนี้กิโลละ250
250ตัวใหญ่มาก
โลละ 200เป็นโลจิ้มได้
เรากั้งนะคะ
อันนั้นกั้งกิโลละ550สักโลไหม
โอ้กุ้งมังกรเต็มเลย อันนี้กุ้งมังกรเจ็ดสีป่ะคะไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่ครับอันนี้มังกรนิลครับผม
มังกรนิน
ครับ
อ๋อ โลเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็กิโลละ1,800
กิโลละ1,800
ครับ ก็มีไซส์เล็กก็มีไซส์เล็กก็กิโลละ1,500โลนึงก็ได้ประมาณ4ตัว5ตัวโล ถ้าเป็นแบบนี้ก็ตัวละ8ขีด9ขีด
อันนี้หอยนางรมใช่ป่ะ
ครับผมอันนี้หอยนางรม อันนี้ตัวใหญ่
ตัวเท่าไหร่คะตัวใหญ่
ถ้าตัวใหญ่ก็ขายอยู่ตัวละ80
80แล้วตัวเล็กอะคะ
ตัวเล็กก็ขายเป็นตัว3ตัว100 7ตัว 200
อ๋อโอเคเดี๋ยวขอดูก่อนขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
โอ้มีแต่สดๆเยอะมากเลยค่ะ เราซื้อจากที่นี่นะคะแล้วก็
ได้ครับ
เอาไปทำที่ร้านนะคะค่าทำก็กิโลละ100 บาท
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ มีหอยชักตีนด้วย หอยชักตีนนี่ขายยังไงคะ
250
250
จ่ายเลยจ่ายเลยหรือไปจ่ายที่ร้าน
ก็ขายคล้ายๆกันนะคะราคาก็ พอๆกันทุกร้านค่ะ โอ้ ฝั่งด้านซ้ายนะคะก็จะแบบมีร้านอาหารยาวมาเลย ส่วนด้านขวาก็จะเป็นอาหารสดอาหารทะเลสด สวัสดีค่ะ
มีปลาเก๋ามีนกแก้วปลากล้วยมีปลากระเบน อะไรจ้า ปูดำก็มีนะคะปูดำปูม้า มีก้าง
อันนี้ปูดำโลเท่าไหร่คะ
ปูดำกิโล550
550
4 ตัวโลค่ะ
อันนี้มัง
อันนี้กิโล
อันนี้กุ้งมังกรเจ็ดสีป่ะคะ
จ้ะนี่เจ็ดสี
โลเท่าไหร่คะ
ป้าเป้าเจ็ดสี เดียวเลย เดี๋ยวจะซื้อเท่าไหร่
อ๋อโล1,800จับได้ไหมคะ
จับได้ค่ะ
จับตรงไหนจับตรงหนวดนะคะ
จับตรงนี้เลยค่ะให้แน่นๆเลยนะ แน่นๆเลยอ่ะ
ตัวหนึ่งนี่ประมาณโลครึ่งโล
ครึ่งโล ครึ่งโล6 ขีด
อ๋อ
โอเค Thank you.
ขอบคุณค่ะ ก็จะยาวถึงสุดแค่นี้นะคะถ้าใครขับรถมาใช่ไหมก็ไม่ต้องย้อนสอนนะคะเพราะว่าเคยขับมาแล้วก็คือตรงเข้าไปเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายมันจะมีทางเล็กๆอ้อมออกไปเลยค่ะ คือครัวมาจากมุกมณีอันกลางซอยนะคะ มาส่ง ที่ ร้านข้างหน้าเนี้ยค่ะ ครัวเขาอยู่ครัวเดียวกันเลย รถมาส่งอาหารแบบ เก๋มาก เรานั่งโต๊ะข้างในริมสุดเลยนะคะ ชิลมาก ริมทะเลเลย ใครที่จะไป ตกปลาดำน้ำนะคะ ก็มาขึ้นเนี่ย ท่าเรือหาดราไวย์นะคะ
เราเคยเดินหรือเปล่า
แม่แพงเคยมาขึ้นเรือไปดำน้ำที่นี่ด้วยค่ะ ราชรถปะเกยแล้วนะคะ รถมาส่งอาหารแล้วของเรา ลุ้นมากใช่หรือเปล่า อยู่ใช่ไหมครับ
แต่ว่าไม่ได้ใช่ไหม
อ่านแล้ว
มีล้นมีล้น เดียวแต่
มาแล้ว
ใช่นะครับ
ไปซ่อมด้วยสิลูก เยี่ยมไหม เยี่ยมยกมือเยี่ยม อาหารเนี่ยเราจะสั่งจากร้านเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะไปเดินที่ตลาดค่ะ ซื้อมาให้เขาทำ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่องแม่บ้านพาเพลินด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย กินปูไหมชิ้นมาเริ่มเลย อร่อย แมวกระโดดตามกันตกใจ